ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6โมง20นะครับ ตอนนี้นะ Macau นะครับ เวลาของฮ่องกงนะครับ จะเร็วกว่าเมืองไทยหนึ่งชั่วโมง
ไปเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดเจ็ดแปดเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊ชินะ ชมถนนคนเดินนะครับ กลางวันกลางคืนนะตรงนี้เต็มไปหมดนะครับ คนเนี่ยฮะเนี่ยฮะหลากหลายนะครับ อากาศตอนนี้นะครับ ก็ร้อนอบอ้าวนิดหน่อยนะครับ Macau นะครับ
นี่ก็ผมจะมีลายไอ้นั่นอยู่นะ
เนี่ยดูตึกเขานะฮะ
原價一五八，打八折之後一百二十八。
อ่ะชิมครับชิมชิม
啊，อันนี้อร่อยอร่อยชิมอ่ะ
อร่อยอร่อยอ่ะ
อ่าอร่อยมากๆอ่าอันนี้หมูอ่ะนี่ก็หมู
ใจก็ อร่อยไหม
อ่า要เนื้อ嘛เนื้อ要唔要？
อันนี้เนื้อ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 
อ่า 呢個เนื้อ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 ชิมอ่ะ
นี่เนื้อครับเนื้ออืม
啊ชิมอ่ะ啊好味咯，成老字號嚟㗎，係咪？
ตัวแก่ตัวแก่อร่อย ชิมกันตลอดทางครับ อ่ะ
香呢個
อ่ะมากิน
啊，點樣都買肉質靚就得啦。朋友買十粒豆。
อ่า นี่อีกร้านหนึ่งนะครับ เนี่ย
試下啦，好食咧，
เอาไปเอาไป
買十粒豆，啲金豆。
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
好啊，哦，來媽媽，冇玩啦哇，
ใครก็ อร่อยมากๆโหเด็ก
來媽媽，
เออ
อร่อยนะคนไทยไหม
ของไทยเยอะเยอะเยอะ
คนใจเยอะอืมเนื้อตั้งเนื้อตั้งหมูเลยนะ
อ่าไก่ไหมหมูหวานหมูป่า
อืม หมูป่า
หมูป่าหมูป่าเก่งมากมากเลยอ่ะ
อ๋อ หมูป่า หมูป่า
ชิมได้นิดหน่อยชิมได้
โอ้ยนี่มีมีหมูป่าได้เหรอเนี่ย
เนื้อหมูป่าชิมได้นิดหน่อยอ่ะ
อืม
เอาไหมลองมามา
อืมอ่าเนื้อ
เอาไหม
เนื้อ เนื้อ เนื้อดีกว่า
เออเนื้อเนื้อเนื้อนี่ก็เนื้อเนื้อ
เนื้อดัง อร่อย
เนื้อเนื้อกล่องเนื้อ
อ่ะ เนื้อเนื้อหมูอ่ะ
อืม มาเจ๋อ่ะมาเจ๋อ่ะ
เอามันโอเค
อ๋อ ชิมได้ โอเค อืมตัวใจใจโอเจโอเจโอเจ
我食我食幫我買。